สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจอกันในห้องส่งนะคะ ห้องส่ง อาอ้อยกำลังขับรถไปเฮ็ดงานจ้ะ บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนนะคะ โดนก็คือประมาณจัก 2 อาทิตย์เลยเนาะพี่น้องนะ น่าจะ 2 อาทิตย์ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ บ่เห็นหน้ากันก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ เพราะอีหยังวะติ เพราะอาอ้อยน่ะ เข่าบวมค่ะพี่น้อง เดินยาก นั่งยากนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ เพราะมันต้องยืน ต้องนั่ง ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ อาอ้อยก็เลยบ่สะดวกได้เฮ็ดคลิปนะคะ ให้ขาหายจักหน่อยก่อนค่ะ เพราะว่าเข่าอาอ้อยบวม มันมีผลจากอาอ้อยเป็นหัวเข่าเสื่อมค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปหาหมอแล้ว ไปหาหมอ หมอบอกว่าอาอ้อยเป็นเข่าเสื่อม ฉีดยา 1,200 ค่ะพี่น้อง สามเข็มนะคะ ฉีดใส่เข่าเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ พออายุหลักสี่หลักห้าขึ้นมา 49 ปีเด้พี่น้อง ปีหน้าก็ 50 แล้ว หัวเข่าอาอ้อยเสื่อม เกิดจากหยังวะติ สมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเฒ่าได้เด้ ได้เว้าสมัยก่อน อาอ้อยทำงานบริษัทเกือบ 20 ปี อาอ้อยนี่ใส่รองเท้าส้นสูง แล้วก็ยืนดู ยืนอยู่นำบูธนะคะพี่น้อง ยืนอยู่นำบูธของเฮาแต่ละบูธแต่ละบูธ แล้วก็เดินเบิ่งลูกน้องขายของ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็ใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ย ผลมันมาจากหนึ่ง เฮาเดิน เฮาย่าง แล้วก็ยืน ยืนโดนค่ะ แล้วก็มามีผลอีกอย่างหนึ่งคืออาอ้อยอุบัติเหตุคือล้ม หัวเข่าอาอ้อยเหมือนเข่ามันเคลื่อนหรือหยังเนี่ย อาอ้อยรักษา 2 ปี ตอนนั้น ตอนที่อาอ้อยล้มนะคะ หลังจากนั้นก็มารถมอเตอร์ไซค์พาล้มอีกเทื่อหนึ่ง ก็เลยมาซ้ำรอยเก่า หัวเข่าข้างขวาอาอ้อยก็เลยมีปัญหา คือเข่ามันเสื่อมพี่น้อง กับอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงเข่านะคะ เหมือนกระดูกมันซ้อนกันนะคะ ทรมาน ทรมานพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีผลหลายอย่างก็คือสมัยก่อน สมัยก่อนอีกละ แต่ตอนอาอ้อยดูแลปังปอนค่ะ รถเบรกเบรก แต่สมัยดูแลปังปอนน่ะ ปังปอนก็ดูอยู่ทุกปัจจุบันนี่แหละค่ะ แต่เริ่มต้นนะ ที่ปังปอนไปโรงพยาบาลดูๆ น่ะ อาอ้อยไปนี่ อาอ้อยบ่ได้นั่งเลยค่ะ อยู่โรงพยาบาล เพราะว่าบ่มีหม่องนั่ง อาอ้อยต้องได้ยืนท่าปังปอนตรวจ พุ้นจนถึงบ่าย 1พี่น้อง เที่ยงก็คือไปกินข้าวอยู่โรงอาหารของโรงพยาบาล แล้วก็ต้องมาถ่าหลานอีก หม่องนั่งก็บ่มีอยู่โรงพยาบาล โอ้ บ่ได้มาโดน เขาเฮ็ดทางถนนหนทางใหม่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยขรุขระจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ก็เลยมีผลหลายอย่าง คือก็สิเป็นกิจวัตรเลย คือพาหลานไปหาหมอช่วงนำไปดูแผล เฮ็ดแผลทุกเดือน อาอ้อยต้องได้ยืนอยู่โรงพยาบาลตลอดค่ะพี่น้อง บ่มีหม่องนั่ง ตรงนั่งก็จำกัด เขามาแต่เช้าเขาก็มานั่งบ่ลุกบ่หยังเลย ปานอันเก้าอี้ดนตรีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดลุกก็นั่ง บัดนี้เฮาก็เกรงใจคนอื่น เฮาก็ให้คนอายุหลายนั่งกว่า นั่งก่อน อาอ้อยก็ต้องยืน เนี่ยมันมีผลหลายอย่าง แล้วก็เฮ็ดแผลให้ปังปอนนี่ เฮ็ดเป็น โอ้ เฮ็ดเป็นชั่วโมงพุ้นเด้พี่น้อง ก็ต้องยืนอีกเนี่ย ผลมันมาหลายอย่างสำหรับอาอ้อย ขาอาอ้อยก็เลยบ่ดีเนี่ย เรื่องของเรื่อง เดี๋ยวนี้เข่านี่บวมนะคะ มาเฮ็ดงานก็เดินกะเผลกกะเผลกเอา แล้วก็ใส่อันผ้าก๊อซอยู่เข่านะคะ พอได้ประคอง เฮาสิบ่ได้ต้องลงน้ำหนักหลาย ประคองตัวเองนะคะ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิป เพราะว่าต้องยืนเฮ็ดกับข้าว ต้องนั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นั่งนี่ก็บ่ได้ เพราะว่าเวลาเฮาสิยืดตัวขึ้น เข่าก็รับน้ำหนักค่ะ ยืนโดนเข่าก็ตึงค่ะพี่น้อง ก็สิงอยาก งอเข่ายาก เนี่ยปัญหามันเกิด คนเป็นหัวเข่าเสื่อมนะคะ อาอ้อยต้องประคองตัวเองช่วงนี้ก็คือดูแลขาให้มันดี พอขาหายดีแล้วก็ต้องเฮ็ดกายภาพ เฮ็ดกายภาพอันเข่าค่ะพี่น้อง งอเข่างอหยังให้เข่ามันบ่ให้เอ็นมันตึง ที่มันเป็นคือเอ็นมันตึงค่ะพี่น้อง ตึงแล้วก็งอเข่าบ่ได้ พอจะงอแต่ละทีเสียงกระดูกลั่นก๊อก เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเป็นก็ฟังอาอ้อยเว้าสู่ฟังก็ได้ค่ะพี่น้อง ทรมาน ทรมาน คือเข่า คืออัน เปรียบเทียบเหมือนเอ็นอ่อนๆ เฮามันกำลังงัดกันเนี่ย สั่วมันสิก๊อกได้นี่ ก๊อกได้นี่คือช่วงที่เจ็บเลยค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เลยเอาเวลาขับรถอยู่นี่มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ เนี่ย อย่าว่าอาอ้อยหายหน้าหายตาไปไสค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ดูแลเจ้าของจักหน่อยก่อนค่ะ เพราะว่ายืนโดนบ่ได้นะคะ แล้วก็ต้องเฮ็ดกายภาพพร้อม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ อาอ้อยจะเฮ็ดกายภาพ การทำเข่า กายภาพเข่าที่เป็น ที่เฮาปวดเข่า หรือเฮาเป็นเข่าเสื่อมนี่ เฮ็ดแบบใด แต่ช่วงนี้อาอ้อยยังเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเข่ามันบวมอยู่ ถ้าเฮาไปเฮ็ดมันก็สิไปซ้ำ แล้วก็สินานหายค่ะพี่น้อง ให้มันไคจักหน่อยก่อน แล้วก็สิเฮ็ดกายภาพตามที่หมอสอนนำ แล้วก็ตามที่อาอ้อยเบิ่งนำยูทูบของคนอื่นนำค่ะ ที่เพิ่นแนะนำให้เฮ็ดแบบใด อาอ้อยก็เบิ่งยูทูบไปนำ มันก็โอเคอยู่ เพราะว่าตอนนั้นอาอ้อย ตอนที่อาอ้อยยังบ่เจ็บหลายอะ อาอ้อยเฮ็ดอยู่ค่ะ บัดนี้พอเฮามาเจ็บหลาย ขามันเริ่มบวมแหน่ อาอ้อยก็เลยต้องพักเจ้าของจักหน่อยนะคะ บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเด้อพี่น้องเด้อ ฮักคือเก่าค่ะ พี่น้องอย่าทิ้งอย่าขว้างอาอ้อย ขอบคุณทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่นะคะ ที่ดูแลเบิ่งแยงอาอ้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอาอ้อยคือเก่านะคะ อย่าทิ้งอย่าขว้างอาอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ